ท่านผู้ฟังคะกระแสหมูเด้งนั้นทำให้การท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีนั้นคึกคักนะคะค่ะรวมทั้งที่เมืองพัทยาด้วยนะคะค่ะนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยายอมรับกระแสหมูเด้งทำให้เมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรีนั้นมีนักท่องเที่ยวคึกคักมากกว่า 80% นะคะค่ะนายบุญอนันต์พัฒนศิลป์นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาให้สัมภาษณ์ว่ากระแสหมูเด้งที่เป็นไวรัสขณะนี้ทำให้นักท่องเที่ยวนี้มาเที่ยวเมืองพัทยาจำนวนมาก นอกจากนี้ยังเป็นช่วงปิดเทอมทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มเชิงครอบครัว ที่เดินทางมาสวนสัตว์ เขาเขียวและจังหวัดชลบุรีพัทยาบางแสนเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะทำให้เศรษฐกิจมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ซึ่งส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ทำให้ที่พักมีการจับจองเพิ่มจำนวนมากขึ้นมีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นกว่า 30% ในช่วงวันธรรมดาแต่ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเพิ่มมากขึ้นถึง 80% ค่ะโดยนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็ได้กล่าวอีกว่า สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาดูหมูเด้งค่อนข้างเยอะทำให้แหล่งท่องเที่ยวอื่นทั้งที่พักร้านอาหารรอบๆบริเวณเขาเขียวบางแสนพัทยาคึกคักมาก เพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมากนั่นเองค่ะ